รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm Market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm Market ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับผมดรสุภชัยศรีล่า K-Farm Market วันนี้อยากพาท่านผู้ชมมาชมแง่มุมเล็กๆ เรื่องของการผลิตน้ำพริกเผา แต่เป็นน้ำพริกเผาเพื่อสุขภาพ ทำจากเห็ดนางฟ้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร อยากพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี เขาคิดอย่างไรจึงทำเรื่องนี้ครับเชิญรับชมครับ
วาสนาอัมพันธ์ค่ะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการนำเห็ดนางฟ้ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เกิดจากการที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ได้จัดการเรียนการสอนด้านพืชศาสตร์ โดยเน้นการผลิตพืช และพืชชนิดหนึ่งที่ที่ได้เน้นก็คือในเรื่องของเห็ดนางฟ้านางลม โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนแบบฐานอาชีพ ชื่อฐานการผลิตเห็ดนางฟ้าค่ะ ความทันสมัยของเทคโนโลยีในโครงการนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตเห็ดนะคะ ที่ใช้กระบวนการผลิตนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการช่วยทุ่นแรงคนในการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการผลิตครั้งแรกจนทั้งเกิดดอกของเห็ดนางฟ้า และรวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตน้ำพริกนะคะ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือที่สามารถอำนวยความสะดวก และก็ล่นระยะเวลาในการทำน้ำพริก แต่ยังคงความอร่อยและมาตรฐานของการทำน้ำพริกอยู่ค่ะ การต่อยอดของโครงการนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่การที่ส่งเสริมให้เด็กนะคะ หารายได้ระหว่างเรียน โดยที่ขณะที่เด็กนั้นเรียนอยู่ เขาก็จะสามารถทำน้ำพริก แล้วก็จำหน่ายตามที่ตลาดต้องการ เขาได้ลงมือทำแล้วต่อยอดถึงเรื่องของการตลาดนำการขายซึ่งก็จะเป็นการบ่มเพาะผู้ประกอบการทางด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้ด้วยค่ะ
น้ำพริกอาหารคู่ครัวคนไทย น้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้า คือสาระดีๆที่ K-Farm Market นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ก่อนที่จะได้รับชมรายละเอียดต่อไป พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระกระแสเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม ในโรงเรียนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเป็นช่องทางในการเพิ่มทักษะและรายได้ให้กับนักเรียนและชุมชน กรมประมงได้น้อมนำแนวพระราชดำริ โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในโรงเรียนพื้นที่กรุงเทพมหานครขึ้นตามพระราชประสงค์
โครงการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในโรงเรียนพื้นที่กรุงเทพมหานคร ถูกขับเคลื่อนผ่านการดำเนินงานอย่างบูรณาการ ร่วมกันระหว่างโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมกับกรมประมง สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร และโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม เป็นการฝึกทักษะอาชีพ ให้สามารถก่อให้เกิดรายได้จากการเลี้ยงและจำหน่ายสัตว์น้ำสวยงาม ผ่านการฝึกอบรม ให้ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม และสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และศักยภาพของโรงเรียน
ครับสำหรับวัตถุประสงค์การดำเนินการโครงการในเรื่องนี้นะครับก็กรมประมงก็ได้สนองพระดำริของพระองค์ท่าน โดยการที่จัดทำโครงการเพื่ออบรมให้ความรู้แก่นักเรียน ในโรงเรียนของกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับได้มีความรู้มีประสบการณ์และก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประกอบอาชีพรวมทั้งก็จะช่วยพัฒนาให้สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับได้เข้ามาต่อยอดในการที่จะไปประกอบอาชีพได้นะครับครับสำหรับ แนวทางในการดำเนินโครงการก็คือเราจะสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับโรงเรียนนะครับตามศักยภาพของพื้นที่นะครับรวมทั้งสนับสนุนเรื่องวิทยากรครับถ่ายทอดความรู้ให้ทั้งนักเรียนและก็อาจจะเป็นคุณครูผู้สอนด้วยนะครับเพื่อให้คุณครูได้พัฒนาไปพร้อมๆกันกับนักเรียนนอกจากนั้นเราจะมีการไปเยี่ยมชมนะครับกิจการของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งอาจจะพานักเรียนที่ได้รับการฝึกอบรมเนี่ยไปดูกิจการของฟาร์มปลาสวยงามที่ประสบความสำเร็จและก็สามารถเป็นต้นแบบได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพในการประกอบอาชีพที่ที่แท้จริงนะครับ
ปัจจุบันโครงการดังกล่าวได้มีการนำร่องการดำเนินงานในโรงเรียนที่มีความพร้อมไปแล้วจำนวน หก โรงเรียน โดยกรมประมงมอบหมายสำนักงานประมงพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่รับฟังความต้องการ ปัญหาและอุปสรรคพร้อมชี้แจงพร้อมวางแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกับทางโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดแผนการดำเนินงาน ให้เหมาะสมกับศักยภาพของโรงเรียนแต่ละแห่ง นอกจากนี้ยังเชิญเกษตรกรศูนย์เครือข่าย ด้านการประมงในพื้นที่เข้าร่วมเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำและให้ความรู้จากเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จจริง เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ได้หันมาสนใจเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้มาต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้ในอนาคต
โครงการนี้ให้ความรู้กับหนูคือ มีเกี่ยวกับการเลี้ยง การเพาะ การให้อาหาร การทำความสะอาด นอกจากนี้ปลาสวยงามของเรานะคะ ยังได้ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ปลาต่างๆ ค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะ หนูอาจจะนำปลาสวยงามต่างๆ ไปเพาะเลี้ยงเองค่ะ เพื่อที่จะทำไปต่อยอดขายในตลาดหรือว่าส่งออกสู่ต่างประเทศค่ะ
โครงการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามในโรงเรียนพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามรวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพและการตลาดโดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์เครือข่ายเกษตรกรประมงในพื้นที่ร่วมเป็นพี่เลี้ยงมีนักเรียนเป็นจำนวนมากให้ความสนใจและมีความรู้พื้นฐานในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามสามารถสร้างรายได้และสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบอาชีพในอนาคต
K-Farm Market
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล บี เค ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆที่บ้านคุณ
K-Farm Market
กิจกรรมประมงโรงเรียนเป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกรมประมงเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีโอกาสร่วมถวายงานพระองค์ท่านภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอย่างเป็นทางการโดยมีพระราชประสงค์ให้นักเรียนและประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการไว้บริโภคอย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำใกล้ชุมชนเพื่อให้เกิดประโยชน์การใช้ผลผลิตสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน
ปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีล้วนเข้ามามีบทบาทกับวิถีชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรม การสร้างศูนย์กลางบริการความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนและชุมชนกลุ่มเป้าหมาย ได้นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ จึงเป็นภารกิจสำคัญของกรมประมงที่จะสนับสนุนปัจจัยการผลิตและองค์ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อดำเนินกิจกรรมประมงโรงเรียน
ก็สืบเนื่องจากที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหลังจากที่พระองค์ได้มีพระราชประสงค์ที่ดำเนินโครงการเกษตรอาหารกลางวันนะครับกรมประมงก็ได้เข้าร่วมสนองโครงการ ในพระราชดำรินี้นะครับโดยการจัดตั้งโครงการประมงโรงเรียนเพื่อสนับสนุนให้โรงเรียนมีกิจกรรมในการที่จะเลี้ยงปลานะครับไม่ว่าจะเลี้ยงในบ่อดินบ่อซีเมนต์ในกระชังหรือในบ่อพลาสติกนะครับเราก็สนับสนุนภายใต้โครงการนี้นะครับเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนนะครับได้มีอาหารกลางวันเพื่อบริโภครวมทั้งให้กิจกรรมประมงโรงเรียนนี้เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่ขยายไปสู่การเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเกษตรกรที่ได้มาเห็นก็สามารถที่จะนำต้นแบบเหล่านี้ได้ไปต่อยอดในพื้นที่ของตัวเองได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของกรมประมงนะครับ
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นเป็นอย่างดีว่าการสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้วยการให้เด็กนักเรียนเยาวชนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนั้นก่อให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้เสริมสร้างทักษะและเจตคติที่ดีต่อการทำเกษตรอย่างยั่งยืนที่แท้จริงและเมื่อโรงเรียนในโครงการมีผลผลิตสัตว์น้ำสำหรับบริโภคเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนมากเพียงพอและมีผลผลิตเหลือเพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้ปกครองและชุมชนกรมประมงจะเข้าไปต่อยอดเสริมองค์ความรู้ด้านการแปรรูปสัตว์น้ำเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตอาทิการทำปลาดุกแดดเดียวปลาดุกร้าน้ำพริกปลาดุกอีกด้วย
ความรู้ที่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมประมงโรงเรียนก็จะเป็นการให้อาหารปลา นอกจากการให้อาหารปลาเราก็จะทำความสะอาดรอบๆบ่อ เพื่อกำจัดวัชพืชที่หลบซ่อนของศัตรูปลา นอกจากนี้ยังนำผลผลิตที่ได้มาทำเป็นอาหารกลางวัน และนำมาแปรรูปเพื่อถนอมอาหาร และเป็นรายได้ให้กับสหกรณ์ของโรงเรียนด้วยค่ะ หนูจะนำความรู้ที่ได้นำไปต่อยอดโดยการแปรรูปเป็นข้าวเกรียบหรือปลาแดดเดียว ขายออกตลาดหรือชุมชน และเพิ่มรายได้เสริมให้กับครอบครัวค่ะ
การพัฒนากิจกรรมประมงโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางในการอบรมเผยแพร่ความรู้ให้กับครูนักเรียนให้มีความรู้เรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการแปรรูปและถนอมอาหารตามหลักโภชนาการสัตว์น้ำพร้อมขยายผลไปสู่ชุมชนเพื่อให้ชุมชนมีความรู้ในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนเป็นหนึ่งในโครงการที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับกรมประมงที่ได้มีโอกาสร่วมสนองงานตามพระราชดำริที่ทรงมีพระราชหฤทัยที่มุ่งมั่นในการช่วยเหลือราษฎรที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้สามารถปรับตัวพร้อมรับสภาพความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาอาชีพที่มั่นคงตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเพาะเห็ดนางฟ้าทุกขั้นตอนโดยละเอียดเพื่อให้ได้เห็ดนางฟ้าที่มีคุณภาพ กระบวนการเหล่านี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีรังสรรค์สิ่งเหล่านี้รอท่านอยู่เชิญรับชมครับ
ผมนายประเทืองโมกทิพย์ครูชำนาญการ แผนกวิชาพืชศาสตร์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีจุดเริ่มต้นของการ ผลิตเห็ดนางฟ้านะครับท่านผอ.ก็ได้มีนโยบายให้ครูแต่ละแผนกแต่ละฟาร์มทำการผลิตผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะนำผลผลิตทางการเกษตรป้อนเข้าสู่โรงอาหารเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปลูกวิธีการเพาะการดูแลรักษาขั้นตอนวิธีการนะครับในการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกนะครับคือหนึ่งนะครับการผสมอาหารเห็ดนะครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับต้องรู้สูตรอาหารนะครับที่ใช้ในการผสมเมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการกรอกนะครับกรอกใส่ถุงพลาสติกซึ่งถุงหนึ่งนะครับจะบรรจุน้ำหนักได้ประมาณแปดร้อยกรัมนะครับบรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการอัดนะครับให้แน่นพอสมควรแล้วก็ใส่คอขวดใส่ฝาครอบนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนึ่งฆ่าเชื้อก้อนเชื้อทั้งหมดที่เราผลิตได้นะครับจะต้องเอาไปนึ่งฆ่าเชื้อนะครับด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาขึ้นไปนะครับระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของก้อนเชื้อนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงเพื่อทำการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์หลังจากที่ทำการนึ่งฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหยอดหัวเชื้อนะครับในการหยอดหัวเชื้อเราก็จะนำหัวเชื้อนะครับที่เส้นใยเดินเต็มขวดอาหารเมล็ดข้าวฟ่างแล้วก็เอามาหยอดลงในอาหารเห็ดนะครับที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะครับหลังจากทำการหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำไปบ่มเพื่อให้เส้นใยมีการเจริญเติบโตระยะเวลาในการบ่มก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ดอย่างเช่นเห็ดนางรมนางฟ้านะครับจะใช้ระยะเวลาในการบ่มก้อนเชื้ออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเมื่อเชื้อเดินเต็มก้อนแล้วนะครับเราก็จะนำก้อนเชื้อเหล่านั้นไปทำการเปิดดอกนะครับการเปิดดอกก็คือดึงจุกออกดึงสำลีออกนะครับเพื่อให้อากาศความชื้นนะครับและอุณหภูมิได้สัมผัสกับเส้นใยหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์เห็ดก็จะเริ่มทยอยออกดอกมาให้ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตครับสำหรับวิธีการเก็บดอกเห็ดนะครับหนึ่งก็คือต้องหาช้อนสแตนเลสนะครับแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ทำความสะอาดนิดนึงนะครับแล้วก็สอดหางช้อนเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแคะเขาออกมาทั้งกระจุกนะครับอย่าให้มีโคนเห็ดหักติดคาอยู่บริเวณที่ปากถุงซึ่งอาจจะทำให้เกิดโรคตามมาทีหลังได้
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับขั้นตอนในการเพาะเห็ดนางฟ้าถ้าท่านสนใจ ดูซ้ำหลายๆครั้งแล้วลงมือทำพักพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
เอส ไอ พี Biotech เอ ที เค ชนิดน้ำลาย ใช้งานง่ายไม่แสบจมูก วันนี้พร้อมแล้วทุกช่องทางจัดจำหน่าย
Air Queen Nano Fiber Filter Mask ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเพื่อสุขภาพของคุณและสังคมของเราตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดย มิสเตอร์คิง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง
K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
K-Farm Market.
Welcome to Panara, your own boutique affordable luxury housing brand. Welcome to Panara, the most unique, modern, affordable luxury housing in Thailand. We are trying to convert your dreams into an address. We hope we are able to live up to everyone's expectations. Panara desires to be the most respected boutique real estate brand in Thailand.
คุณมีที่ดินเราปนารากรุ๊ปพร้อมร่วมพัฒนาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม หก สอง แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า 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 เจ็ด การทำน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้าให้อร่อยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปเรามีสูตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีเป็นพื้นฐานแต่ถ้าท่านจะปรับสูตรอย่างไรท่านต้องผ่านสูตรนี้ไปก่อนเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มู่ Product Champion ค่ะ Product Champion ของเราในวันนี้คือน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้า ขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไร สูตรของอาจารย์จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์ค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะมู่อยากจะถามว่าทำไมอาจารย์ถึงตั้งใจที่จะเลือกทำน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้ามาสอนให้กับเด็กๆที่นี่ค่ะ
ครับเนื่องจากว่าวิทยาลัยเกษตรของเรานะครับก็ได้ปลูกเพาะเห็ดอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
ให้กับทางวิทยาลัยของเรานะครับซึ่งมีวัตถุดิบที่เพาะเองอยู่แล้วนะครับเราก็นำมาแปลสภาพแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายอย่างวันนี้นะครับก็จะนำเสนออย่างนำเห็ดมาทำเป็นน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้า
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยบอกส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างหน่อยค่ะ
ครับส่วนผสมหลักๆนะครับก็คือเห็ดนางฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คัดคุณภาพมาแล้วนะครับมีเห็ดนางฟ้ามีกระเทียมนะครับก็คือเรามาซอย
ค่ะ ค่ะ
ครับให้เป็นชิ้นบางๆมีหอมนะครับหอมแดง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีพริกนะครับพริกจะมีอยู่สองแบบนะครับคือมีพริกชี้ฟ้าแห้งกับพริกหยวกแห้งนะครับส่วนปรุงรสนะครับปรุงรสเราก็
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
จะมีเกลือน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำมันพืชสำหรับผัดแล้วก็ทอด
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกทำยังไงก่อนคะอาจารย์
เราจะนำเห็ดนะครับไปตัดโคนออกนะครับล้างน้ำให้สะอาดนะครับให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะมาฉีกให้เป็นเส้นนะครับ
ค่ะ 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 อันนี้ต่อส่วนผสมนี่ใช้เห็ดเท่าไหร่คะ
น้ำหนักนะครับตรงนี้คือห้าร้อยกรัมนะครับในสูตรของเราอัตราส่วนนะครับที่ห้าร้อยกรัม
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อคะ
ครับเราจะนำเห็ดไปนึ่งให้สุกนะครับอยู่ที่สิบนาทีนะครับแต่ก่อนจะนึ่งให้สุกเราต้องเตรียมนะครับน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
ใช้เวลานานไหมคะนึ่ง
ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ
อันนี้อาจารย์ครบสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะว่าสุกแล้วเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับสุกแน่นอนเลยครับครับสีสันสวยงามเลยครับสุกครับ
ค่ะ เอ่อพอเราตักออกมาแล้วทำยังไงต่อคะ
ครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็จะไปบีบน้ำบางส่วนออกให้เห็ดแห้งนิดนึงนะครับ
ค่ะ อ๋อต้องบีบน้ำก่อนค่ะ
ใช่ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพักไว้
อืมค่ะ
นะครับก็จะมาเตรียมทอดพริกคั่วกระเทียมคั่วหอมนะครับ
ค่ะอันนี้เริ่มทอดกันเลยไม่ต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะทอด
ใช่ครับเราจะทอดพริกให้มีสีที่ เหลืองกรอบนะครับเหลืองกรอบโอเคครับได้แล้วนะครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะโอเคงั้นปิดแก๊สเลย
ครับผม ครับยกเทเลยหนู ครับ
แล้วเราก็มาทอด
ทอด
พริกชี้ฟ้าต่อ
ครับผมลงทอดได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม ครับก็จะทอดให้สุกกรอบเหมือนเดิมนะครับ โอเคได้แล้วนะครับผม ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วก็ลงใน
ค่ะ
รวมกับส่วนผสมได้เลยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปค่ะอาจารย์
เป็นการคั่วหอมนะครับ
ค่ะ
นะครับเราก็คั่วไป นะครับให้ หอมของเรานะครับมัน
พอเหลืองๆ
เหลืองครับเหลืองสุกไม่ต้องไม่ต้องไหม้มากนะครับไม่ไม่ไม่ต้องไหม้ครับ ตรงนี้ได้ที่แล้วนะครับก็ปรับลดลง
ขั้นตอนต่อไปก็คือการคั่วกระเทียมนะคะ
ครับผม เหมือนกันกับคั่วหอมนะครับเราคั่วให้เหลืองสุกก็พอแล้วนะครับ
อันนี้ถือว่าได้ไหมคะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับได้แล้วครับสุกเหลืองพอดีเลยครับ
อืมค่ะ เทส่วนผสมเข้าไปในกระมังผสมได้เลยค่ะ
ครับ
เมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วทำยังไงต่อคะอาจารย์
ก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็จะนำไปสับบดให้ละเอียดนะครับหรือว่าเราจะไปโขลกในครกตำให้ละเอียดก็ได้เช่นกันนะครับ
งั้นเราไปเข้าเครื่องบดถูกไหมคะ
ได้เร็วกว่า ครับผม
ใช้เวลาบดนานไหมคะ
ครับก็ให้เนื้อละเอียดเลยครับ
ค่ะ
หมุนเลยนะครับ ครับก็จะได้เนื้อนะครับที่ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับแล้วก็เป็นเนื้อละเอียดมากกว่าเดิมนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะนำส่วนผสมตรงนี้นะครับไปผัดกับน้ำมันในกระทะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อาจารย์ใช้ความร้อนขนาดไหนคะ
ครับไฟปานกลางนะครับไฟเบาก็ได้นะครับแต่ห้ามเป็นไฟแรงนะครับ
ค่ะใส่น้ำมันน้ำมันพืช
เป็นน้ำมันพืชครับผม
ค่ะอันนี้พอเราผัดได้ที่แล้วอาจารย์ใส่อะไรต่อไปคะ
ครับก็จะใส่เครื่องปรุงรสนะครับเริ่มจากเกลือนะครับน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามเปียกครับผม
โอเค เกลือนะคะ
ครับ
ใส่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
น้ำตาลปี๊บนะคะ สุดท้ายใส่ไปเลยนะคะอาจารย์
ครับผม ครับผมน้ำมะขามเปียกนะครับ
น้ำมะขามเปียก
ช่วงที่เราผัดไปนะครับสีของน้ำพริกเผาก็จะเริ่มเป็นสี น้ำตาลแดงเข้มไปเรื่อยๆนะครับ
เสร็จแล้วเราก็มาบรรจุใส่ แพคเกจจิ้งกันค่ะ
ครับผม
อันนี้เราขนาดเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับขนาดบรรจุนะครับสองร้อยกรัมนะครับ
ค่ะ ฉลากให้เรียบร้อย พร้อมบอกวันหมดอายุ
ครับถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นก็อยู่ได้สองเดือนนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิห้องนะครับก็จะอยู่ได้ที่หนึ่งเดือนนะครับผมเราไม่ได้ใส่สาร กันบูดตรงนี้นะครับ
ค่ะน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้า Product Champion ของเราในวันนี้ค่ะของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีรับรองว่าอร่อยค่ะ
นี่คือน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้าหนึ่งในสาระดีๆที่ K-Farm Market นำมาฝากท่านผู้ชมทุกสัปดาห์วันศุกร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงโดยประมาณเรามีนัดกันที่นี่วันนี้ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราถ้าเบื่อท่านจะกรุณาขอให้ท่านได้แชร์สาระดีๆเหล่านี้กับเพื่อนอันเป็นที่รักแต่ถ้าท่านสนใจผลิตภัณฑ์เพจและเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ท่านติดต่อได้ตลอดเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Biotech เอ ที เค แบรนด์ไทยที่คนไทยเลือกใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
K-Farm Market